สวัสดีครับวิเคราะห์บอลประจำวันนี้วันอังคารที่ 17 มิถุนายนมาพบกับผมในช่องทีเด็ดทอมมี่ V4 กันเหมือนเดิมนะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กันฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆขอขอบคุณล่วงหน้านะครับแล้วก็เหมือนเดิมสำหรับแนวทางวันนี้จัดมาให้ 7 คู่กันเหมือนเดิมนะครับหรือใครที่ยังไม่จุใจในกลุ่มครอบครัวของผมเนี่ยจัดให้ได้อีกนะครับตัวเน้นตัว V หรือชุดโครงการมีให้ครบนะครับรับประกันความชัวร์ให้ด้วยนะฮะเพียงแค่พี่ๆสแกน QR code ที่หน้าจอหรือใครนะครับที่สแกนไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเป็นคู่ระหว่างฟูมิเนเซ่เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 5 ทุ่มนะครับและตารางของคู่นี้อยู่ในกรุ๊ป F นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้เนี่ยยังไม่เคยเจอกันนะครับไปดูที่ผลงานของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับเริ่มทางฝั่งฟูมิเนเซ่นะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ถึง4นัดแล้วก็เสมอ1นัดฟอร์มค่อนข้างดีมากๆนะครับเกมล่าสุดในศึกซีรีส์ A เนี่ยออกไปเยือนอินเตอร์นาซิอองนาวนะครับเอาชนะได้ 2-0 ส่วนทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับฟอร์มโหดเช่นกันนะครับ5เกมหลังสุดชนะทั้ง5นัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยในศึกบุนเดสลีกานะครับเปิดบ้านไล่ถล่มโฮสไตน์คิวนะครับไปได้3-0นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับฟูมิเนเซ่เนี่ยกุนซืออย่างเรนาโตฟาพุปลีเนี่ยก่อนลงสนามนะครับจะขาดผู้เล่นอย่างกูกล้านะครับอาโตวิโอมาเชโลปิตากูก้านะครับอาริคิวเมนะครับกราเบียลฟูเอนเตสนะครับเดดาโตออสกุโตนะครับกับไอซาเก้นะครับที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับ สามประสานกองหน้าใช้เป็นเควินเซนานะครับแล้วก็เอเวรันโดแล้วก็จะมีเอเลียสอันดาเดนะครับส่วนทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับกุนซืออย่างนิโก้โควัสนะครับก่อนลงสนามนะครับจะได้ตัวปากัสโกรันนะครับ ห้องเครื่องตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้แล้วส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยใช้ระบบ 3-4-1-2 โดยจะส่งเป็นวันเดมาอัลตอนเนี่ยคุมแผนหลังนะครับแล้วจะใช้มาเชลซาบิเซอร์นะครับกับเฟรนดิกเอมเมชานะครับปั้นเกมลุกโดยที่ยูเรนบันแล้วก็คาริมอาเดเยมี่เนี่ยสร้างสรรค์เกมลุกนะครับหน้าเป้าใช้เป็นเชลูซูลาซีนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับฟูมิเนเซ่เนี่ย ฟอร์มช่วงหลังมาดีนะครับชนะไปได้ถึง4นัดติดต่อกันนะครับส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์เองฟอร์มก็ดีไม่แพ้กันนะครับตั้งแต่ จบซีซั่นมาเนี่ย5เกมหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้พักมายาวๆนะครับจากสถิตินะครับแม้ว่าจะไม่เคยเจอกันมาก่อนเนี่ยแต่โดยรวมทัพเสือเหลืองเนี่ยคมอยู่เยอะเลยนะครับโดยราคาบอลวันนี้นะครับเปิดมาให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเป็นต่ออยู่ที่1ลูกราคา2เปิดมาให้ 1-1.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา2เปิดมาให้ 2.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และคู่นี้คิดว่ายิงเยอะให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเป็นคู่ระหว่างวุนซานฮุนไดเจอกับมาเมโลดี้ซันดาวคู่นี้ลงเตะตอนตี 5นะครับและคู่นี้เนี่ยอยู่ในกรุ๊ป F นะครับส่วน Head to Head ไม่เคยเจอกันนะครับไปดูที่ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับเริ่มทางฝั่ง วุนซานฮุนไดนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ยได้ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัดนะครับเกมล่าสุดในศึกเคลีกเนี่ยออกไปเยือนชุนบุกฮุนไดนะครับแพ้ไป3-1นะครับส่วนทางฝั่งมาเมโลดี้ซันดาวเนี่ยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุด ออกไปเยือนพีระมิด FC นะครับแพ้ไป2-1นะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับอุนซานฮุนไดเนี่ยสภาพทีมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ 100% ไม่มีตัวเจ็บแม้แต่รายเดียวนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-4-2 นะครับแดนกลางวางเป็นจูวุนยังนะครับแล้วก็จะมีดาริยานโบยานิตนะครับเป็น คู่กองหน้านะครับแล้วก็จะใช้เอริกฟาริอัสแล้วก็คิมวอนซังเนี่ยล่าสกอร์ร่วมกันนะครับส่วนทางฝั่งมาเมโลดี้ซันดาวเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานซียดานีกองก้านะครับแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับแดนกลางมีแกนหลักอย่างเตโบโฮปแล้วก็จะวางเป็นเจเดนอดัมนะครับคอยปั้นเกมและส่ง อีครามเลนเนอร์เนี่ยล่าสกอร์ในแดนหน้านะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ทางฝั่งเมโลดี้ซันดาวเนี่ยอาจจะได้เปรียบในเรื่องของสรีระแต่ทางอุนซานฮุนไดเนี่ยก็ได้เรื่องของแทคติกและความคล่องนะครับส่วนตัวมองว่ามาตรฐานบอลแดนสมเหนือเนี่ยวันนี้นะครับดูดีกว่าแน่นอนนะครับโดยเลทวันนี้นะครับเปิดมาให้ทางด้าน ซันดาวเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้เสมอสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2-2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2 ลูกวันนี้แนะนำนะครับให้วางรองนะครับไปที่อุนซานฮุนไดไว้ก่อนละกันนะครับแล้วคู่นี้น่าจะยิงน้อยให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปยังอยู่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเป็นคู่ระหว่างมอนเทเรเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 8 โมงเช้านะครับ ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับอยู่ในกลุ่ม E นะครับส่วน Head to Head ยังไม่เคยเจอกันไปดูที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับเริ่มทางฝั่งมอนเทเลนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ 3 นัดแพ้ 2 นัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนเตปอร์ติโบโตลูก้านะครับแพ้ไป2-1นะครับส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานเองเนี่ยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมล่าสุดในศึกชิงแชมป์แชมเปี้ยนลีกเนี่ย แพ้ให้กับปารีสนะครับไปถึง5-0นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับมอนเตเรเนี่ย ตัวแทนจากเม็กซิโกนะครับภายใต้การทำทีมของโดเดแม็กดอเรนนะครับ ซึ่งการจัดทัพในวันนี้เนี่ยน่าจะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามแน่นอนนะครับโดยในนี้เนี่ยจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าใช้เป็นเกลมันเบเตลาเม่นะครับ3กลางลุกมีเคซุสโกโรนานะครับแล้วก็จะมีเซคิโอกานาเลส โอลิเวอร์ตอเรสนะครับส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานยอดทีมจากอิตาลีนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแต่งตั้งกุนซือใหม่แล้วเป็นคริสเตียนคิวูนะครับเข้ามารับทำหน้าที่แทนนะครับส่วน เรื่องการจัดทัพในวันนี้นะครับจะไม่มีชื่อของเมนดี้ตาเรมี่นะครับดาวยิงทีมชาติอิหร่านเนี่ยไม่สามารถเดินทางมาเนื่องจากปัญหาความตึงเครียดของประเทศนะครับส่วนพวกกัวอินกอเรอาแล้วก็มาโกอานาโตวิชเนี่ยหมดสัญญากับทีมไปแล้วแยกทางไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนเรื่องการจัดทัพนะครับใช้ระบบ 3-5-2 นะครับ2กองหน้าใช้เป็นลาโตโรมาติเนสมาคุตูรามนะครับตรงกลางมีเฟรดิโกดิมาโกนะครับแล้วก็จะมีฮาคานซัตฮาโนกูนิโคโรบาเลล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับอินเตอร์เนี่ย ดูเหนือกว่าทุกด้านนะครับแล้วก็เพิ่งผิดหวังจากเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกมาด้วยนะครับมองเรื่องขุมกำลังแล้วเนี่ยยังอยู่ในแง่ของประสบการณ์นะครับคุณภาพนักเตะแล้วก็ระบบทีมเนี่ยยังคงแข็งแกร่งกว่าชัดเจนนะครับแม้เพิ่งจะเปลี่ยนตัวกุนซือมาก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่า rate วันนี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับเป็นต่อ1ลูกราคา2เปิดมาให้ 1-1.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา2เปิดมาให้ 2.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่อินเตอร์มิลานได้เลยและคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกเกาหลีดิวิชั่น1เป็นคู่ระหว่างชอนบุกฮุนไดเปิดบ้านเจอกับซูวอน FC นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 5:30 นะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มที่ชอนบุกฮุนไดนะครับอยู่อันดับ1ของตารางเลยนะครับมี38แต้มแข่งไป18นัดชนะ11เสมอ5แพ้2นะครับส่วนทางด้านฝั่งซูวอน FC อยู่อันดับที่11รองบ๊วยมี16แต้มนะครับแข่งไป18นัดชนะ3เสมอ7แพ้8นะครับและ Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเจ้าถิ่นเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะซูวอน FC ไปได้2-1นะครับไปดูที่ฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับเริ่มทางฝั่งซุนบุกนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ยได้ถึง4นัดนะครับแล้วก็เสมอ1นัดเกมล่าสุดนะครับออกไปเยือนแกงวันนะครับเอาชนะได้ 3-0 ส่วนทางด้านฝั่งซูวอน FC เนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดชนะได้เพียง1นัดเสมอ2นัดแพ้2นัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับ FC อันยางไป2-1นะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเจ้าบ้านสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับโดยตัวหลักอย่างเตียโก้โบอาโลเนี่ยแล้วก็ลียองแจนะครับพร้อมลงสนามส่วนทางด้านฝั่งซูวอน FC นะครับสภาพทีมวันนี้ 100% เช่นกันนะครับโดยตัวหลักอย่างคิมแจซังแล้วก็ลีแจซอนเนี่ยพร้อมลงสนามเช่นกันนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับคู่นี้เนี่ย rate เปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างยองบุกฮุนไดเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่1ลูกราคา2เปิดมาให้ 0.5-1 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5 ราคา2เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่เจ้าถิ่นอย่างชองบุกฮุนไดเนี่ยเอาชนะได้แล้วคู่นี้ให้วางไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อไปยังอยู่ในศึกเกาหลีดิวิชั่น1เป็นคู่ระหว่าง FC โซเปิดบ้านเจอกับกังวอน FC คู่นี้ลงเตะกันตอน 5:30 นะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนนะครับเริ่มที่เจ้าถิ่นนะครับอย่าง FC โซเนี่ยอยู่อันดับที่6ของตารางมี25แต้มแข่งไปแล้ว18นัดชนะ6เสมอ7แพ้5นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างกังวอน FC เนี่ยอยู่อันดับที่10ของตารางมี21แต้มแข่งไป18นัดชนะ6เสมอ3แพ้9นะครับ Head to Head ของคู่นี้ก็ต้องบอกว่า FC โซเนี่ยผลงานดูดีกว่าทีมเยือนชัดเจนเลยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เฉือนเอาชนะไปได้1-0 ส่วนฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดนะครับขอเริ่มทางฝั่ง เจ้าถิ่น FC โซนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ยไปได้ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัดเกมล่าสุดในศึกเคลีกนะครับออกไปเยือนกวางจูนะครับเอาชนะได้3-1 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างกังวอน FC เนี่ยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับชุงบุกคุนไดเนี่ยไป3-0นะครับและสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับ FC โซจะมีชื่อของลีซังมินนะครับกีชุงยองวิลเลียนนะครับที่มีการบาดเจ็บนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-4-2 นะครับแดนกลางมีแกนหลักอย่างจองซองวอนนะครับแล้วก็ซอยจุนนะครับเป็นคู่กองหน้าจุนฮามินแล้วก็มาโก้กูดันชิตเนี่ยล่าสกอร์ร่วมกันนะครับส่วนทางด้านฝั่งกังวอน FC เนี่ยสภาพทีมสมบูรณ์ 100% ไม่มีตัวเจ็บนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-4-2 นะครับแดนกลางมีแกนหลักอย่างคิมแดวูนะครับคิมดองฮยอนโดยมีคู่กองหน้าเป็นลีจีโฮแล้วก็วิกตอร์กราเบียลนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ย เลทเปิดมาให้ทางด้านฝั่งเจ้าบ้านอย่าง FC โซเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา 2 เปิดมาให้ 0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2-2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2 ลูก วันนี้นะครับแนะนำ ให้ต่อไปที่ FC โซเจ้าถิ่นนะครับแล้วคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปจะพาไปลุยศึกคอนคาเคฟโกคัพเป็นคู่ระหว่างคูราเซา เจอกับเอลซัลวาดอร์นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 7:15 แล้วคู่นี้เนี่ยอยู่ในกรุ๊ป B นะครับส่วน Head to Head ที่เคยเจอกันมาก็ต้องบอกว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอลซัลวาดอร์เนี่ยผลงานดีกว่าคูราเซามากๆนะครับเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัดแล้วก็เสมอ 1 นัดนะครับโดยในเกมล่าสุดในศึกคอนคาเคฟปี 62 เนี่ยเอลซัลวาดอร์ก็เอาชนะได้ 1-0 นะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดนะครับเริ่มทางฝั่งคูราเซานะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ถึง 4 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ย เจอกันในศึกคัดบอลโลกนะครับเจอกับเฮติเอาชนะได้ 5-1 นะครับส่วนทางฝั่งเอลซัลวาดอร์นะครับฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุดในศึกคัดบอลโลกเปิดบ้านเจอกับซูรินาเม่นะครับก็เสมอกันไป 1-1 นะครับ สภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยคูราเซานะครับจะไม่มีการปรับทัพอย่างแน่นอนนะครับโดยจะส่งผู้เล่นอย่าง เจเรมี่แอนโทนิเซ่นะครับเจลมานเคนจิกอเลนะครับกอเวนคาสตาเนียนะครับแล้วก็เควินเฟรดิด้าเนี่ยเป็น 5 ผู้เล่นนะครับที่น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับส่วนทางฝั่งเอลซัลวาดอร์เนี่ยไม่มีนักเตะถอนตัวก่อนทัวร์นาเมนต์นะครับขุมกำลังส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นผู้เล่นที่ค้าแข้งในประเทศนะครับส่วนเอนริโกดูเอนตาร์เนี่ยกองหลัง ท็อปอองในลีกฮอลแลนด์เนี่ยแล้วก็โฮรอนโอโซริโอนะครับกองกลางจากชิคาโกฟลายไบรอันกิลกองหน้าจากบราวดิก้านะครับแล้วก็คารินกาดเนี่ยยังเป็นแกนหลักในทีมชุดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าคูราเซาเนี่ยผลงานในการคัดบอลโลกเนี่ยดีมากนะครับแต่นัดนี้เล่นสนามกลางนะเจอกับทีมแกร่งพอๆกันนะครับอย่างเอลซัลวาดอร์ที่ไร้พ่ายมา4เกมติดต่อกันอีกทั้งคุมกำลังขนมาแบบสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับทัวร์นี้นะครับและยังเป็นนัดแรกน่าจะสู้กันได้ดุเดือดโอกาสจบเจ๊าแบ่งแต้มก็มีสูงสำหรับคู่นี้นะครับโดย rate เนี่ย เปิดมาให้ทางฝั่งคูราเซานะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้เสมอสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2-2.5 วันนี้แนะนำให้ลองไปที่เอลซัลวาดอร์ไว้ก่อนละกันนะครับ คู่นี้เนี่ยน่าจะจบเจ้ากันมากกว่าแบ่งแต้มกันไปแล้วคู่นี้ยิงกันเยอะให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่สุดท้ายในศึกคอนคาเคฟโกคัพเป็นคู่ระหว่างแคนาดาเจอกับฮอนดูรัสคู่นี้ลงเตะกันตอน 9:30 น.นะครับและตารางคะแนนของคู่นี้อยู่ในกลุ่ม B นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้ที่เคยเจอกันมาเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแต่เกมล่าสุดในศึกคอนคาเคฟเมื่อปี 66 เนี่ยเป็นทางฝั่งแคนาดานะครับเอาชนะฮอนดูรัสเนี่ยไปได้ด้วยสกอร์4-1 นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะฮะส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับขอเริ่มทางฝั่งแคนาดานะครับ เก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ย เปิดบ้านเจอกับไอวอรี่โคสต์นะครับเสมอกัน 0-0 นะครับส่วนทางฝั่งฮอนดูรัสนะครับฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยในศึกคัดบอลโลกนะครับเปิดบ้านเอาชนะแอนตาร์กติกาแอนบาดูดาเนี่ยไปได้2-0 นะครับและสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับแคนาดานะครับกุนซืออย่างเจสซี่มาร์ทเนี่ย ชุดนี้นะครับเรียกติดมาหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมิลานบายอนนะครับซามูเอลพิเตต้านะครับอิสมาเอลโคเน่นะครับทายอนบูชานานคาลมานมิลเลอร์นะครับส่วนตัวหลักๆที่ติดโผมาก็ใช้ได้เลยนะครับเป็นอัลฟอนโซเดวิดโจนาธานโอโซริโอแล้วก็โจนาธานเดวิดนะครับส่วนฮอลดูรัสเนี่ยกุนซืออย่างเดียโก้วัตเกสนะครับก่อนลงสนามวันนี้สภาพทีมสมบูรณ์ 100% ไม่มีตัวเจ็บนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับแดนกลางแกนหลักมีฟรานซิสโกมาติเนสนะครับส่วนแนวรุกวางเป็นดาวิดลุยคอสร้างสรรค์เกมแล้วก็จะมีโซโก้โรซาโน่เนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นแคนาดาเนี่ย โชว์ฟอร์มได้เหนียวเลยนะครับช่วง 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยพลาดไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนฮอนดูรัสเองฟอร์มกำลังมาดีเช่นกันนะครับเก็บชัยชนะ 4 เกมติดนะครับโดยสถิติเนี่ยที่เคยเจอกันมาแคนาดาก็ทำได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับและราคาบอลเนี่ยวันนี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งแคนาดาเป็นต่ออยู่ที่ 1-1.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 1.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่แคนาดานะครับแล้วคู่นี้เนี่ยยิงกันไม่น่าจะเยอะให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแนวทาง 7 คู่ประจำวันนี้นะครับเดี๋ยวจะสรุปให้อีกหนึ่งรอบสำหรับในคู่แรกฟูมิเนเซ่เจอกับดอร์ทมุนด์คู่นี้แนะนำต่อไปที่ดอร์ทมุนด์แล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับบุนซานฮุนไดเจอกับมาเมโลดี้ซันดาวนะครับคู่นี้แนะนำนะครับให้ลองไปที่บุนซานฮุนไดแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปนะครับมอนเทเรเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่อินเตอร์มิลานแล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไปนะครับซองบุกฮุนไดเปิดบ้านเจอกับซูวอน FC นะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ซองบุกฮุนไดแล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไป FC โซเปิดบ้านเจอกังบอลนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ FC โซแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับคูราเซาเปิดบ้านเจอกับเอลซัลวาดอร์นะครับคู่นี้แนะนำรองไปที่เอลซัลวาดอร์แล้วกดไปที่สกอร์สูงส่วนในคู่สุดท้ายแคนาดาเจอกับฮอนดูรัสคู่นี้แนะนำต่อไปที่แคนาดาแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับจัดไป